ว้าวนี่นะคะ ดูดิ ส้มลูกกำลังสวยนะคะ สีกำลังสวยเลย น่าทานมากค่ะ ค่ะ ชุด welcome drink นะคะ เป็นน้ำส้มแบบที่องศาชอบเลยนะคะ เป็นขวด
เตะเตะ
<laughs> นี่นะคะ ใกล้ถึงแม่ริมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ
ที่นี่ มัน องศายังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไง แต่องศาเคยมาแถวนี้ทีนึงแล้วจำทางได้นะครับ แล้วข้างๆที่นี่มีบ้านร้างด้วย ฮะขาย
ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแม่ริมแล้วนะคะ อีกประมาณ 15 นาทีถึงที่พักค่ะทุกคน
เป็นไง
ทางขึ้นก็คดเคี้ยวนะคะ
เป็นไง
เนินขึ้นเนินลงแบบนี้ค่ะ
เป็นไง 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 ตอนนี้นะครับมันสนุกมากเลย
นี่มันอะไรสวนส้ม
นี่ ข้างๆทางก็จะเป็นสวนผลไม้นะคะ
ใช่นะคะไม่ใช่สวนผลไม้
น่าจะเป็นแบบสวนลิ้นจี่สวนส้มนะคะ
มันคล้ายๆสวนลิ้นจี่แต่มันเหมือนสวนส้มมากกว่านะครับแล้วมันก็มีบ้านคนด้วยองศาสังเกตเห็น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นดูหมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างแต่ก็น่าจะเป็นบ้านสี่หลังห้าหลังหกหลังเล็กๆ
นี่ เข้าโค้งอีกแล้ว นี่นะคะ อีก 500 เมตรจะถึงรีสอร์ทค่ะ
ใช
ก็จะเป็นทางลูกรั่งนะคะ
มันทางนี้มันเป็นทางที่ลูกรังมากๆแล้วก็เห็นเมืองใหญ่ด้วยนู่น
บังอีกองศาบัง
นี่สูงมาก เลยนะครับ
เป็นเนินลงไปนะคะ
สูงสุดๆมันจะเป็นเนินลงเนินขึ้นบ้าง แล้ว Google มันก็บอกทางได้มั่วสุดๆเลยแหละครับ
นี่เราเข้ามาในป่าดึกดำบรรพ์แล้วองศา
คงจะไม่เจอ
ลงมาจากตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วค่ะ นูนพ่อเด็กกำลังถอยรถนะคะ พ่อเด็กกำลังถอยรถ นี่ค่ะ ถึงทางเข้ารีสอร์ทแล้วค่ะ โอ้พอจอดรถปุ๊บก็เป็นสวนส้มเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงที่จอดรถก็เป็นสวนส้มแล้วทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ย อุ้ย นี่ค่ะ ท้ายรถเลย ส้มกำลังสีสวยเลยนะคะทุกคน โอ้เป็นสวนส้มแบบนี้เลยนี่นะคะน่าเก็บมากเลยทุกคน องศา นี่สวนส้มเลยลูก
ติดกระดุมไม่หน่อย
นี่ดูสวนส้มกัน
โอ้สวยแต่ติดกระดุมไม่ก่อน
โอเคโอเคได้ได้ได้ พอแล้ว
เราจะเดินลงเขากัน
ใช่ มาตื่นเต้นมากเลย เป็นไง
ถึงแล้วมันก็สวยมีทางเดินลงไปด้วย
โอ้ไหนทางลงลูก
นี่ครับเราจะเดินลงไป
โอ้สวยมากเลย
ไม่โอจองหลังไหนไว้อะ
นั่นที่ เดี๋ยวดูในเฟซก่อน
สวยนะ
นี่นะคะที่พักของเราลงไหนนะคะ
เราจองชื่ออะไร
ชื่อโอ องศารอแม่โอด้วยเดี๋ยวแม่โอเช็คอินที่พักก่อนลูก
อ๋อทางนี้คือทางลงไปที่บ้านพัก
ใช่ใช่ นี่เราพักกันวิวนี้เลยนะคะเดี๋ยวแม่โอไปเช็คอินก่อนค่ะ
สี่ที่
เดี๋ยวแม่โอไปเช็คอินก่อนลูก
โรงแรม
นู่น องศาไม่ยอมรอลงไปก่อนแล้วแม่โอไปเอาตะกร้ามาเก็บส้มแป๊บเดียวองศาลงไปเฉยเลยนะคะนี่ค่ะ นี่แ
องศาถูกใจมากเลยอ่ะ
ม่โอไปเอาตะกร้าส้มค่ะจะมาเก็บส้มแต่องศาไม่ยอมรอ ลงไปแล้ว เดี๋ยวแม่โอเอาเสื้อผ้าลงไปด้วยลูก สุดยอดมากเลยเหรอลูก ไหนไปนอนเปตะข่ายรอสิ เปตะข่ายอ่ะ
เดี๋ยวไม่เอาลงไปถ่าย
เนี่ยแม่โอถ่ายจากตรงเนี้ย องศาชอบมากค่ะ น้ำส้มที่นี่หวานนะคะ
มันใสเลย ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ย
เป็นเต็นท์แบบใหม่ใช่ไหมลูก
สวย
โอ้องศาถูกใจมาก ไหนเปตาข่ายเป็นยังไง ถูกใจไหม
มีอ่างอยู่ตรงเนี้ยอ่างอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวแม่โอตามลงไปลูกแป๊บนึงแม่เอาเสื้อผ้าแป๊บนึงองศารอตรงนั้นนะลูกนะ นี่นะคะเพื่อนๆแม่โอเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะพอเช็คอินมานะคะก็ได้กุญแจที่พักแล้วก็นี่ค่ะชุด welcome drink นะคะเป็นน้ำส้มแบบที่องศาชอบเลยนะคะ ตื่นเต้นเดี๋ยวเราจะลงไปที่พักกันค่ะ องศามา welcome drink ของเจ้าได้แล้ว
No, no welcome.
องศาชอบมากๆเลย welcome drink แบบนี้
ใช่ ไม่ได้ถ่ายแล้ว
<laughs> องศาบอกไม่ให้ถ่ายแล้วองศาจะกิน
เอามาชนกัน
งอน โอนให้หน่อย
เอานี่เขาได้เปิดแล้วคนนี้เอาไป
นี่เดี๋ยวเราจะลงมาดูที่พักกันนี่เดี๋ยวให้ดูแบบตรงนี้ก่อนนะคะด้านหลังที่พักเรา ของเราได้หลังที่3พอเลย
สามก็น่าจะหลังนั้น
โอ้ยกว่าจะถึงองศาบนเกือบบน องศาบนใหญ่เลยว่าทางลำบากพอมาถึงชอบใหญ่เลย
แบบเป็นสวนส้มแล้วส้มกำลังสวยเลยอ่ะส้มกำลังแบบสีส้มจัดๆเลยอ่ะ
ชน
ชนแก้วกันอะ ชนขวด
เตะเตะ
เป็นไงคะที่คนเดี๋ยวแม่โอพาไปดูที่พักกันอีกทีนะคะ นี่เราเช็คอินกันเสร็จแล้ว แต่เท่าที่ดูจากภายนอกที่โอเคค่ะบรรยากาศโอเคแน่ๆเลย
แต่อากาศไม่ถึงกับเย็นอะไรเท่าไหร่นะเขาแค่แบบ
ไม่พระอาทิตย์มันยังไม่ตกไง
สบาย
นู่นองศาเห็นวิวริบลิ่วทางนู้นเลยเห็นไหมคะ
เมืองใหญ่
อะไรไม่รู้เมืองนั้น
เหมือนที่นี่มันจะถูกภูเขา
แม่ริมปะ
แม่โอ
ใช่ต้น
พ่อเล็ก
ที่เราอยู่อ่ะเป็นแม่ริม
ที่นี่เหมือนจะโดนภูเขาล้อมรอบไว้หมดเลยนะ ดูสิ
ได้ไหนอันสามก็คืออันนี้เหรอ ไม่หลังนี้ก็หลังนี้แหละ
ตรงกลางสองอัน ไอพ่อเลกินส้มหมดแล้วเหรอ
โอ้ส้มหวานมากเลยเพราะเลยกินหมด3 ลูกแล้วเนี่ย
แม่โอชิมไปเพิ่งชิมไปกีบเดียวเองนะ เนี่ยส้มหวานมากค่ะแม่โอก็เลยแบบเดี๋ยวเก็บส้มเย็นนี้แล้วก็ตอนเช้าค่อยเก็บอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าส้มมันหวานเดี๋ยวจะเก็บเลยเราจะเลือกลูกใหญ่ๆก่อน
หวานมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าส้มที่นี่โลละ50-60นะคะ แล้วก็เก็บเองได้ด้วย เดี๋ยวแม่โอจะเก็บสวนส้ม แบบใกล้ที่พักมากไม่ต้องไปไหนก็สามารถเก็บส้มได้เลยอ่ะดีมาก ดีไหมลูก
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเต็นท์
ไม่ได้จะบอก มันด้านหน้ามันใสกิ๊กเลย
แต่พ่อเลยกินส้มหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
จริงเหรอ ไว้ดูดาวได้ดิ
เป็นเต็นท์แบบใหม่ถูกใจไหนดูยกนิ้วยังไง เยี่ยม ถูกใจมากสมกับการรอคอยไหมลูก
สมดีองศาไปเก็บส้มคนแรกนะ
เดี๋ยวเอาของเข้าที่พักก่อน
นั่นแหละตะกร้าให้องศา
เนี่ยแม่โอตะกร้ามาให้แล้วลูก
เทไป
มันมีกรรไกรด้วยเดี๋ยวกรรไกรเขาหล่น เดี๋ยวไปพร้อมกันลูกไป
เนี่ยนะกันไก่
เข้าที่พักกันดีกว่าไปรอไม่ไหวแล้ว
ไป
พร้อม
องศาไป
เดี๋ยวกรรไกรเขาหล่นระวังนะลูก ค่ะเราไปดูที่พักกันนะคะเพื่อนๆที่พักที่นี่นะคะชื่อรสชาติฟาร์มสเตย์ค่ะเป็นที่พักเป็นโฮมสเตย์นะคะอยู่ในสวนส้มค่ะ เป็นโฮมสเตย์เป็นฟาร์มสเตย์นะคะที่พักที่นี่จะมีทั้งหมด4หลังนะคะมีแค่4หลังเองนี่ไปดูกันเลยนะคะ บ้านที่แม่โอพักก็จะเป็นฟาร์มสเตย์ที่3นะคะ นี่ลงมาก็จะเจอบันไดแบบนี้นะคะ ส้มที่นี่กำลังสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนแม่โอจะพาเดินลงไปนะคะ นี่ส้มที่นี่สวยมากค่ะทุกคน ลูกกำลังสีสวยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างล่างนะคะ ว้าวนี่นะคะดูดิส้มลูกกำลังสวยนะคะสีกำลังสวยเลย น่าทานมากค่ะ นี่ของเราจะเลี้ยวขวานะคะ ดูส้มสิ เดี๋ยวแม่โอมาเก็บส้มด้วยค่ะทุกคน ไม่ต้องไปไหนไกลนะคะ พักที่นี่เก็บส้มที่นี่เข้าสวนส้มที่นี่เลยค่ะ มันดีมากค่ะทุกคน ที่พักของเราเลี้ยวขวานะคะ เราจะไปทางนู้นค่ะ นี่ เป็นไงคะ ทางเข้าที่พักรายล้อมไปได้สวนส้ม แล้วส้มที่นี่กำลังสวยเลย นี่นะคะ พ่อเล่ พ่อเล่ถือตะกร้าส้มเรียบร้อยแล้ว พ่อเล่ถือตะกร้าส้มแล้ว
นี่
นี่ นั่นค่ะ รสชาติสามนะคะ โอ้แบบส้มที่นี่สวยมากค่ะ ลูกกำลังสวยๆ แล้วแม่โอชิมแล้วนะคะ ส้มที่นี่หวานค่ะ แม่โอจะเก็บไปฝาก แม่คุณฝากญาติๆที่บ้านด้วยนะคะ ส้มที่นี่หวานอร่อยมากค่ะ confirm นะคะ แม่โอชิมแล้วพ่อเลยแบบชิมทีเดียว หมด3ลูกทีเดียวเลย โหส้มที่นี่เขาสวยนะคะ
ไม่โอ ไม่ต้องไปตัดไหนไกลเลยนะ
<laughs> เนี่ยค่ะ ตัดส้มได้จากข้างที่พักเลยนะคะ มันดีมากค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะที่พักของเรา ก็เลยชอบใจมาก นี่ที่พักของเราเป็นเต็นท์โดมแบบนี้นะคะ เนี่ยข้างหลังก็เป็นส้มนะคะ ด้านข้างๆเป็นส้มเนี่ย เก็บส้มได้จากข้างที่พักเลยค่ะ มันฟินมาก แล้วส้มอร่อยด้วย นี่ค่ะที่พักของเราวันนี้องศา โอ้โห
หวานมาก เดี๋ยวเราจะตัดให้เต็มตะกร้านี่เลย
โหดูองศาแบบ นั่งเล่นมือถือแบบฟินมากเลยนะคะ นั่งที่เปตาข่าย ที่นี่มีเปตาข่ายนะคะ นี่ค่ะ นี่แล้วนอกจากนั้นมีนี่นะคะ มีอ่างอาบน้ำค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูที่พัก เป็นเต็นท์โดมแบบนี้นะคะ นี่เต็นท์โดมแบบนี้เดี๋ยวแม่โอพาไปดูข้างในนะคะ นี่แม่โอชอบมุมนี้ด้วยค่ะ มีอ่างอาบน้ำค่ะทุกคน นี่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ไม่ได้ห้องน้ำแยกค่ะ ห้องน้ำเป็นชักโครกนะคะ ค่อนข้างกว้างค่ะ พอดีเลยแหละ เนี่ยห้องน้ำสวยค่ะ ห้องน้ำสวยอยู่ แล้วก็เราไปดูในเต็นท์เรากันค่ะ นี่ค่ะ เปิดประตู นี่ในห้องพักนะคะ ในโดมที่พักเต็นท์เป็นเต็นท์โดมค่ะ โอ้ย บรรยากาศดีมากค่ะ
จะเต็มตะกร้าแล้วไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะ
นี่แล้วแบบหน้าห้องพักก็เป็นวิวแบบนี้นะคะ โอ้โห เป็นไงคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บส้มกันต่อค่ะ ที่พักดีมาก วิวดีมากค่ะ ที่สำคัญ ติดสวนส้มเลย เก็บส้มได้จากที่พัก หนุ่มๆเขาฟินกันค่ะ ต้นส้มข้างที่พักนะคะ แบบลูกดกมาก เดี๋ยวเก็บต้นนี้ค่ะ เลือกแต่ลูกสวยๆงามๆ พ่อเลยเดี๋ยวแม่โอขอตะกร้าเลยครับ สุดยอดเลย ชอบมากค่ะ
นี่เอา
ชอบมากเลย
แต่อีกอันนึงพ่อเลยเก็บเต็มตะกร้าแล้วนะ
ชอบมากเลย เดี๋ยวเก็บส้มกันต่อค่ะ นี่นะคะ ทางเดินเก็บส้มฟินมาก ชิลมาก ส้มดกมาก ส้มสวยมาก ส้มหวานมากค่ะ ที่นี่เลยค่ะ รสชาติฟาร์มสเตย์นะคะ โอ้ส้มเขาดกมาก น่าเก็บมากๆเลยค่ะ ดูสิ
มันมีทางที่นู่นเขาไม่ให้มาเพราะมันที่จะมาลำบาก
ดูสิ ที่นี่รถยังไม่ติดนะคะ คนยังพักไม่เยอะค่ะ เป็นที่พักเปิดใหม่นะคะ ที่นี่ค่ะ ว้าว อยากจะเก็บส้มมากๆแล้วค่ะ ต้นนี้ก็ลูกดกมากค่ะ นี่ต้นแบบข้างห้องโดมพักข้างเต็นท์เลยค่ะ นี่ต้นส้มข้างเต็นท์เลยไม่รู้จะเก็บส้มนะคะทุกคน ไปเอาตะกร้าก่อนนะคะ ลูกนั้นก็ใหญ่
เราคงต้องเดินลงไปอีกลึกเลยอโมริกุสนาฬิกา
ไม่องศาเดินลงบันไดเดี๋ยวมันลื่นมันกันไกลทิ่มเอาลูก ต้นไม้ไผ่ได้ลูก
ยืนอ๋อมันกิ้งหายลงไปแล้ว
ไม่อย่าลงไปลึกนะมันชันมากนะเดินเหนื่อยนะ พ่อเลยไม่ลงมาแบกนะ
ว้าว
องศาจะลงมาได้จะลงขึ้นไปเองนะ
สาวลูกนี้ไปเก็บอ่ะ สาวออกเดินตามหาลูกส้มใหญ่อยู่
มันชันมากนะครับ พ่อเลยไม่ลงมาแบกนะครับลงไปไกลกันลึก
นะคะน้ององศาก็มาตัดส้มสดๆนะคะที่แม่ริมค่ะ
ตูด
องศาบอกว่าตัดไม่ถูกเลยสวยทุกลูก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่องศานี่ลูกนี้ใหญ่ลูก
โอ้ ที่นี่คือสวรรค์สำหรับส้ม
มา แล้วส้มที่นี่หวานมากด้วย
ลูกนี้เนาะ
ได้เลย
เดี๋ยว ชับ
ไหนดูดิ
สาม ไม่มีคนเอาไปเก็บได้แล้ว
โอ้โห ดีงามมากค่ะทุกคนเต็นท์ที่นี่ เต็นท์ท่ามกลางสวนส้มนะคะ เป็นเต็นท์โดมนะคะ พอเลยโอ้ยเป็นไง
ดีมากเลยบรรยากาศดีมาก
ตอนเช้าน่าจะอากาศดีกว่านี้ ตอนนี้เราขอเก็บส้มก่อน
ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้พอดีเลยอ่ะด้านหน้าเต็นท์เนี่ยแหละ
ใช่นู่น นี่นะคะ ที่พักท่ามกลางสวนส้มค่ะ นี่นะคะส้มที่น้ององศาไปตัดมา ได้แต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย สนุกไหมลูก พักเหนื่อยก่อน พักเหนื่อยก่อนนะ
แต่องศาจะกำจัดใบพวกนี้
ไม่ใบมันสวยดี แม่โอตั้งใจตัดใบมาลูก <laughs> แม่โอตั้งใจตัดใบมาองศาเด็ดใบหมดเลย
ใบมันสวยจนตัด
ใช่ใบมันสวยดีแม่โอตั้งใจตัดใบมาองศา
จะตัดหมดเลยอ่ะตรงไหนเป็นใบอ่ะ
โอ้ แม่โอตั้งใจตัดใบมาองศาดึงใบทิ้งหมดเลยเพราะอะไร
เยี่ยม หมดกัน จะดึงใบทิ้ง
แม่โอว่ามันมีใบมันสวยดีแบบเวลาถ่ายรูปอะแต่องศา เอาใบของแม่โอทิ้งหมดเลย
เหลือแค่ใบเดียวก็พอแล้วมั้ง
นี่นะคะทุกคนแม่โอก็ตัดส้มมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ รอบเย็นนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนี่แบบ
ไม่จ้า
ส้มลูกสวยๆเลย
เอากรรไกรมา
เดี๋ยวค่อยตัดลูกพอก่อนพักก่อน
ไม่ใช่มันแค่ลูกเดียว
นี่ค่ะ
แค่ลูกเดียวเอง อีกอย่างนะ
ระวังมือ
มัน
องศาก็สนุกกับการเก็บส้ม
โตเข้ามาในเนี้ย
ไหนลูก
ลูกเนี้ย
เนี่ยค่ะ เก็บส้มได้จากที่พักเลยอะค่ะ
อ้าว
ระวังมือนะลูก
เรียบร้อยได้มาแล้ว2 ลูก
โอเค
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ครับ แล้วก็หวานดีด้วย ส้มภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ
Orange
ถูกต้อง นั่นนะฟินมากเด็กน้อย
แต่ว่าองศานั่งเช็คก่อนดีกว่าว่ามี
เด็กน้อยนะ
ลูกไหนสวยๆบ้าง
เปตะข่าย
ลูกนั้นน่ะองศา จ้องไว้มันสวย เห็นไหมลูกนั้นน่ะ
ครับ เห็นแต่มันสูงอะ
เราควรโดดลงไปแล้วตัดแล้วสัตว์จะโยนขึ้นมา สัตว์จะโยนขึ้นมา แล้วองศาจะตกลงไปตรงไหนเราก็เดินตามรอยไปแล้วกัน รอยจบตรง
เด็กฟินสุดๆ
เดี๋ยว
นี่ครับท่ามกลางสวนส้มนะครับ นี่แล้วก็มี
นี่
แม่โอมาเก็บแล้ว
แม่โอเลือกเก็บก่อนเลยแม่โอชอบมาก แม่โอเลือกแต่ลูกใหญ่ๆค่ะทุกคน อีกแป๊บนึงจะเต็มตะกร้าค่ะ เพราะมันอยู่ใกล้ที่พักมาก
โอ้มันดกมากแบบเก็บ
แค่ต้นเดียวนะคะ มาจังหวะดีมากเลย ส้มกำลังออกสวยเลย
แล้วสุกแบบสุกเสมอกันหมดทั้งต้นเลยนะครับสุกทุกลูกอ่ะ ดูแบบโอ้โหเหลืองไปหมดเลย ละลานตาเลยนะครับ มันเป็นต้นเตี้ยๆแบบเตี้ยมากแบบโอ้โหลูกเต็มต้นเลย โอ้โห ไมโอจะเต็มยัง โอ้จะเต็มตะกร้าแล้ว
เดี๋ยวเก็บตอนเช้าอีก
องศาไปช่วยตัดป่ะ
สักนิดสักหนึ่ง
สักนิดสักหน่อยเหรอ
มาเร็ว
สาวนอนอยู่
โอ้มันดกมากนะครับมันดกแบบ
ส้มสวยๆทุกลูก
ดกจนไม่รู้จะตัดยังไงเลยอ่ะมันเยอะจัด
ลูกนี้ก็สวยลูกนี้ก็สวยแม่โอตัดไม่ถูกเลยค่ะ เนี่ย แม่โอก็แบบเลือกลูกโตๆมาตัดเลยอย่างนี้
โอ้แบบสวยมากเลย
องศาลงมาแล้ว
นี่องศาตามไปแล้ว
องศามาชี้เลยตัดลูกไหน
องศาจะเป็นแผนกขนส่งแอปเปิ้ล
องศามาชี้ลูกไหนอุ้ยลูกนี้สวยมากลูกนี้สวยมาก
จะตัดเอง
อุ้ยลูกนี้สวยมาก
ตัดเอง
ลองให้องศาตัดสักลูกสองลูก
นี่องศาตัดตรงนี้นี่ลูกสวยส้มลูกเอาลูกใหญ่ๆนี่ลูกนี้สวยมากเป็นแบบเป็นกระจุกอย่างนี้เลย
จะสาตามมานะ จะสากลับมา
นี่แต่ตรงนี้ลูกมันลื่นนี่แต่ตรงนี้ใกล้ๆ
โหเต็มตะกร้าแล้วครับ
ไม่อะแป๊บนึง
นี่อ่ะตรงเนี้ย
ไอ้ยายสาจะไปตัดข้างตรงเนี้ย แถวตรงนี้เลย
โอ้ไปข้างไหนอ่ะ
หลังไง
โอ้
ลูกนี้สวยมากอะ
เจ้าสาวจะ
เอาไปใส่ตะกร้า
มันเป็นเนินนะครับเป็นเนินแบบชันเลยอ่ะ
ทำการขนส่งนะ
อุ้ยตรงนี้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยต้นเนี้ย
เจ้าสาวไปชี้ให้ลูกไหน
แต่มันเป็นเนิน
ฉันจะลงไปลึกหน่อย
องศาระวังมันองศากิ้งนะลูก ตกภูเขาเลยแหละถ้ากิ้งอ่ะ
นี่ลูกใหญ่มาก
ไม่เอา ขอยืมไอ้กรรไกรนั่นหน่อย
ไม่องศายืนแค่ตรงบันไดอย่ายืนตรงเนินนี่เขาเลยลูกใหญ่มาก
ขอยืมกรรไกรหน่อยองศาเจอลูกนี้สวยมาก
ไปตัดเย้ได้เต็มตะกร้าเลย
เดี๋ยว
โอเคมากินชาบูดีกว่า
นี่องศานี่มันนี่ต้นนี้ นี่คือองศาตัดถึงนะนี่
โอ้เดินระวังระวังนะครับมันเนินชันมากอะเดี๋ยวกิ้ง ถ้าสมมติกิ้งตกไปก็นู่นแหละ
เดี๋ยวตัดให้
นู่นตกไปอยู่ดูนะครับมันชันลงไปนู่นเลยอะ นู่นที่เราเห็นไกลๆในสวนส้มทั้งนั้นนะครับ
นี่องศาตัดเอง
ดูแบบดกมาก
สาตัดเอง
ไหน
สาตัดเองลูกนี้
โอเค
องศาว่าองศาจะเอาไอ้เจ้านี่ไปขนส่งก่อนนะ
มันไม่สุกอะที่จะตัดเองอะมันเขียวๆอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวมันก็สุกพอไปถึงบ้านคุณอ่ะ
เอามานี่มาองศามีอันนึงอยากจะตัด
โทรหาแม่คุณหน่อย
โอ้โหเพลินกันมากเลยนะครับโอเคครับ
องศาจ้องลงไปเห็นนะ
ไหนองศาขึ้นไปบนสูงสูงยังอ่ะ ไม่องศาไปทางบันไดเดี๋ยวลื่นตก นี่นะคะ หิวแล้วค่ะ กลับมาจากเก็บส้วมเหนื่อยๆ พ่อเลทำอะไรครับ
นี่พ่อเล็กกำลัง มาดู กำลังจะต้ม ทำชาบู นี่น้ำเดือดแล้ว
อ๋อ สุดยอดเลยวิวนี้กับชาบูนะคะ แม่โอไม่ค่อยชอบกินหมูกระทะค่ะ มันควันเหม็น
นี่เดี๋ยวพอดีจะต้มตรงนี้ก่อน
คือหนาวแล้วไม่ค่อยอยากสระผมค่ะ กินชาบูกันดีกว่านะคะทุกคน นี่ค่ะ พ่อเล
พอดีใส่
เป็นพ่อครัวนะคะวันนี้
ตะไคร้ใส่อะไรไปแล้วนะครับ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ไปแล้ว อันนี้มันจะเหนียวเลยต้มเดี๋ยวต้มไว้ก่อน
โอเค แม่โอสั่งไข่เจียวกับยำวุ้นเส้นไปด้วยนะ
โอเค
นู่นองศานะคะ อากาศเริ่มเย็นองศาเข้าไปนั่งข้างในแล้วค่ะ องศาลูก องศาไม่อาบน้ำก่อนนะลูก
เรามารอบนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมมาก ครับ เดี๋ยวเราลาไปด้วย บรรยากาศของสวนส้มนะครับ วันที่เราไปวันนี้เป็นคืนของวันที่ 31 ธันวานะครับ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเรา จะถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ